สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวอาหารเพดดีกรี ขนาด 10 กิโลเป็นรสไก่และผักครับ เพดดีกรีจะช่วยในเรื่องด้านขนเงางามขึ้นและพิสูจน์ได้ภายใน 6 สัปดาห์ ครับเพดดีกรีสูตรสุนัขโตเต็มวัย เพดดีกรีมีส่วนผสมเฉพาะที่ผสมผสานกรดไขมันโอเมก้า 6 และสังกะสี ผ่านการทดสอบทางวิทยาศาสตร์และว่าช่วยให้ขนบำรุงดีเงางามขึ้นภายใน 6 สัปดาห์ครับ
ไอ้ว่าวงบ่เพื่อ
ส่วนเรื่องขนเงางามก็พิสูจน์ได้ภายใน 6 สัปดาห์
ผมไม่บอก
และยังมีแคลเซียมฟอสเฟตเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง มีใยอาหารช่วยระบบย่อยอาหารและการขับถ่ายดีขึ้น โปรตีนเพื่อกล้ามเนื้อที่แข็งแรงสมบูรณ์ และวิตามินแร่ธาตุช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
บอก
ครับสารอาหารที่จำเป็นก็จะมีวิตามิน E ไม่น้อยกว่า 15.5 แคลเซียมไม่น้อยกว่า 1.9 ฟอสเฟตไม่น้อยกว่า 1.9 แมกนีเซียมไม่น้อยกว่า 220
อย่าโดน
ส่วนประกอบ ที่สำคัญก็ได้มาจากข้าวโพด ข้าวสาลี ขนสัตว์ปีกกบ ไพโรไลท์ ถั่วเหลืองอบ สารปรุงแต่งกลิ่นรส น้ำมันปาล์ม แร่ธาตุ ผลพลอยได้จากสัตว์ปีก กากถั่วเหลืองน้ำมันถั่วเหลือง
เป้ได้ซื้อโน้ละ
วิตามิน และสีผสมอาหาร ใยอาหาร สารถนอมคุณภาพอาหารสัตว์
ว่าไม่เอาเลย
ครับมาดูเม็ด ของเพดดีกรีรสไก่และผักด้านในครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ ครับราคาก็อยู่ประมาณ570 บาทครับ 10 กิโล สำหรับน้องหมา 1 ปีขึ้นไป หาซื้อได้ตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปได้ครับ ครับคลิปนี้ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ วันนี้สวัสดีครับ